ตอนนี้ทุกคน โอ้วันนี้พักผ่อน เพราะอะไร เกือบกลับบ้านเก่าแล้วเมื่อวาน <laughs> ว่าพักผ่อนไม่เพียงพอก็ไม่ใช่นะทุกคน หรือว่ามันอาจจะ อ่า เรามีโรคประจำตัวหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราไปกรีดยางก็เราก็กรีดคืนเว้นคืนเนาะ ก็ได้พักเต็มที่อยู่ ตอนกลางวันมาเราก็ช่วงนี้ก็ทำก็ถือว่าไม่หนักเกินไปนะ เราไปขุดมันกันก็มันก็แน่นอยู่ อืม แต่เมื่อวานนี้ตกใจเลย หมูอ้วนรีบขี่รถบึ่งเลยเมื่อวานนี้ <laughs> เจ้าของร้านมันนะคะโทรมาเมื่อวานนี้ ตกใจจนไม่ได้ทำคลิปกันเลย โทรมาบอกว่า โอ้ย คนที่ไปขายมันน่ะ แกเป็นวูบว่ะฉัน พอก็ตกใจต้องรีบเข้าไป แต่ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นแล้วนะ เกือบไม่ได้เห็นหน้าหลานน้อยแล้วเจ้า ไม่ได้เห็นหน้าลูกชาย ไม่ได้เห็นหน้าหลานน้อยแล้ว เป็นนั่นเลยตอนนี้ไข้แน่แล้ววะ คัดเด้ ไม่ปวดแล้ววะหัวไหล่อะ
ครับไม่แห้งแล้ว เอานี่นะมัน
ในคางอ่ะ โอ้เนี่ยทุกคน
อืมเชื้อถูครับ
นี่ โอ้ ดู คางแตกเลยทุกคน
เชื้อถูมัน
ดีที่มันมีแผลลึกแล้วนั่น นี่แหละนี่นี่ชิปนี่แหละ กระทุลง
ลง มันคือ
อืม อยู่คางเนาะ ดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แบบวูบกระทันหันเลยทุกคน ดีนะที่ที่ไม่วูบตอนที่ขับรถเนาะ ถ้าวูบตอนขับรถก็ โอ้จะคล้ายๆอ่ะ พ่อของพอลลี่เลยแหละ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่อของพอลลี่เพิ่นก็วูบเหมือนกันเนาะ แล้วพาลงพารถลงข้างทางอ่ะ วันนั้นน่ะ อันนี้ยังดีที่แบบไปขายมันเสร็จแล้วเทมันเสร็จเนาะ ก็รับตังอะไรเรียบร้อยนะ ก็ยืนคุยนะคะ ยืนคุยเจ้าของ อ่าร้านที่เขามาซื้อมันนั่นแหละนะ คุยกันไปคุยกันมา คุยกันมานะ ทีนี้ ว่าจะกลับมาบอกว่าค่อยกลับก่อนเด้อว่าสันหัน หันขวานะ หันขวาอีกที วูบลงแบบกระทันหันเลย โอ้ยนะคะ ก็เขาก็ตกใจมากเลยนะ เขาก็โทรมายังดีที่เรามีโทรศัพท์เนาะติดตัวไปด้วยนะทุกคนไม่งั้น เพื่อนก็ไม่รู้จะไปหาใครแหละ ถ้าจะรู้อีกทีก็เป็นคนที่กกตูมที่เพื่อนอยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละ เพื่อนก็ไปเรียกนะคะ ให้มาดูว่าเป็นใครเขาก็ไม่รู้จักนะว่าใครเป็นใครเนาะ เมื่อคืนในแอดบัตมาถาม ถามหา บอกว่าพ่อแทนมายังเออยังไม่มานะค่อยนึกว่าไปแวะเล่นบ้านเจ้า อืม แล้วทีนี้โทรศัพท์ก็เสียงดังมาอ่ะนึกว่า ค่อยน่ะคิดว่ารถเจ้าอาจจะสตาร์ทไม่ติดได้คิดว่าเฮ้ยมาเบิ่งอันมาเอาค่อยนะรถสตาร์ทไม่ติดคิดว่านั่นนี่ค่อยเห็นเบอร์โทรเจ้าน่ะ ค่อยเข้าใจว่ารถเจ้าสตาร์ทไม่ติดก็เลยโทรหาค่อย ทีนี้ที่รับแล้วเอ้า เฮ้ยเสียงผู้หญิงโทรมาบอกว่าคนที่มาขายมันน่ะแกเป็นวูบนะมาดูหน่อยแกบอกงี้ ค่อยยังตกใจยังไม่หายเลยตอนนี้ค่อยยังสั่นยังไม่หายเลยแกบอก <laughs> ยายโอนนั่นน่ะ เราก็ตกใจแกบอก เออตกใจมากเลยแบบไม่เคยเห็นหน้าแกบอกโอ๊ยว่าไงก็แกก็กลัวจะตายอยู่แถวนั้น <laughs> อยู่ๆวูบลงเลยเนาะเขาจะไม่ตกใจได้ไง แต่พอดีอ่ะพี่ผู้ชายเขาบอกว่าโอ้ผมก็รับไม่ทันนะเพราะว่าไม่คิดว่าแกจะวูบแกบอกงี้ก็อันนี้คางแตกเลยทุกคน เนาะแล้วก็ปวดที่หัวไหล่นะแต่ยังดีที่เมื่อคืนแล้วก็ไปหาหมอแล้ว ว่าจะไปให้หมอเอ็กซเรย์นะแต่เพื่อนไม่ยอมไปนะเป็นคนกลัวเข็มฉีดยา อืมถ้าไม่จริงๆไม่ยอมไปนะเนี่ย เอ้ย ถ้ามินน้อยนะเดี๋ยวเพาะหนูตรวจให้นะ <laughs> เดี๋ยวหนูฉีดยาให้นะเพาะว่ะ เออ ก็ยังดีนะก็ต้องขอบคุณนะคะอ่า คนที่เขาซื้อมันด้วยเนาะที่อยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อนก็ดูแลนะคะเพื่อนก็เอายาดมมาให้ดมนะคะก็ปุรีได้ได้สติคืนมาเนาะก็ก็ไปถึงที่แรกเขาก็ตกใจนะนึกว่าจะจะนอนแบบหลับตาไม่รู้สึกตัวเจ้าก็ว่าตกใจหมด แต่ยังดีที่ไปถึงแล้วเออนั่งอยู่นะก็ก็ยังชั่วหน่อยก็ ค่อยคลายกังวลหน่อย เพื่อนก็มีน้ำใจนะเพื่อนก็ช่วยดูแลนะคะตอนที่เราไปยังไม่ถึงเพื่อนก็โทรหาเนาะ เออแต่ถ้าถ้าเจ้าเจ้าไม่รู้สติเดี๋ยวไม่รู้แกจะโทรหาใครแล้วเนาะแกก็เนาะ <laughs> กระเท้าผู้ลามโกมาเห็นผู้ละเราก็เห็นเห็นว่าเจ้ายังไม่ได้สติคืนมานะนะอันที่เราเว้าน้ำเราได้เว้าโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้นะ
ช่วงสีน้ำเงินนี่บอกเลยว่าเออไป
อืม
เขาหนังอยู่คือมิ่งมังมังอยู่ หนังอยู่ปะ ผมมันไปจะหะเนี่ย
โอ้มันจะอ้วกด้วยป่ะพ่อ
ก็ ฮะเออได้
อ๋อก่อนที่จะเป็นวูบนะบ่
มีแล้วเป็นนะ
วูบเสร็จแล้วใช่ไหมหลังจากที่ได้สติขึ้นมา แล้วเราก็อ้วก
ผมมาพุ่นทองฮะ ฮะฮะไม่ได้หลายเด้อฮะน้อยหนึ่ง
เจ้าน่ะต้องไปหาหมอแล้วไปตรวจเลือด ไปตรวจมาให้เขาให้หมอเขาดูว่าเป็นเพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไรทำไมเป็นแบบนี้นะ ถ้าอาการอาการมันจะวูบนี่คือมันจะสั่นใช่ไหมตัวสั่นแล้วก็เหงื่อออกเลยใช่ไหม ก่อนเจ้าจะวูบอ่ะ
มันเมนชั่น ผมบูมเลยเตะขึ้นแล้วก็ตากับ
อ๋อ
ตาก็เริ่มจะไล่เขา
อืมตาก็ลาย
ตาก็ไล่แล้วก็
อ๋อคนลุกสู้เลย
แล้วก็เฮือเฮือเตะอ่อนแหละ
เหงื่อแตก อืมตาก็ลายแล้วก็วูบทันทีเลยบ่
ตาไล่ทางยาก็บุ่มไปแล้ว
อืม
แต่มียาก็เส้นเส้นอยู่หันละ
อืม อืม
เส้นนั้นล้มมุงเก่าหันละเห็นที่ทำมียางอะ
อืม
มันไปว่าคอยว่ายมา ว่ายแล้วก็บึ้มไปแล้ว
อืม เราก็เห็นแม่นเห็นแม่นเราอยู่ผู้เดียวเราแห้งละข้างเนาะเห็นแม่นโทรไม่ยิ่งนั่นอยู่ผู้เดียวนะ อืม ถ้าแกอยู่คนเดียวแกคงตกใจมากกว่านี้ขนาดนี้แกยังบอกว่าโอ้ยเสียงก็ยังสั่นไม่หายเลยแกว่า ก็ยังสั่นไม่หายคนตกใจ แต่หน้าอกก็ไม่ได้ปวดแล้วใช่ไหม
อืม
บอกถ้าปวดหน้าอกก็ต้องไปเอ็กซเรย์ดูนะพ่อ
มันกัดก็แหบนิดหน่อย
ยังยังปวดอยู่ใช่ไหม
มันขาด
อ่า ไปย่างขี้หมา
ย่างบ้วน
สมุนไพรอย่างดีเลยนะขี้หมาน่ะ
ต้องกระบี่เองไอ้ปืนก็ขาดที่หลุดมันกระบี่
อืม
จับมันขากัดเจ็บเจ็บอยู่
เออถ้าถ้าถ้าเราบีบนะมันจะรู้สึกปวดใช่ไหม
มันก็บรรลาอยู่ของบี
อืมถ้าเคลื่อนไหวล่ะ ปวดไหมถ้าเคลื่อนไหวอ่ะ
เจ็บยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปหิ้วหิ้วหัวมันไม่ได้แล้วนี่ ต้องพักเจ้าก่อน แต่พรุ่งนี้จะไปไถมันลุงทูลได้บ่ ไปได้อย่าถ้าไปไม่ไหวก็ไม่ต้องไปพักก่อนก็บอกแก ถ้าแกรีบก็ให้คนอื่นไถให้ก็ได้
นี่ขาดเลย
เออนั่นแหละ อืม ค่อยไม่ได้กลัวอะไรค่อยกลัวหัวไหล่เจ้าหลุด เมื่อคืนนี้นะเจ้าว่าปวดหัวไหล่มากเลยปวดแรงมากเพราะว่ามันน่าจะล้มลงข้างนี้แหล้วเนาะ เอาหน้าลงแล้วเอาเอาแขนไปคุ้มดินใช่ไหม
เอา
ค้ำกับดินใช่ไหม
อ้อยกันมันก็บุ่มเข้าข้างนี่แหละพุ่มก้อนมันก็
อ๋อ
มันบุบจะลาย
อืม ไม่ไม่ใช่เอาหน้าลงบ่ เพราะว่านะเอาหน้าลงหรือเปล่า แต่ถ้าหน้าลงนะจมูกเจ้าน่าจะอันนั้นนะพ่อเนาะจมูกหรือหน้าผากเจ้าน่ามันก็น่าจะแตกแต่อันนี้มันน่าจะแบบ เออไม่รู้แล้วมันลงท่าไหนแหละเออแต่ก็ยังดีอ่ะปลอดภัยนะต้องขอบคุณนะคะเนาะขอบคุณอ่ะคนที่ช่างมันอยู่ตรงนั้นที่ซื้อมันอยู่ตรงนั้นนะที่ช่วยดูแลให้นะคะ